สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเกมการศึกษานะคะ ให้วันนี้คุณครูมีเกมให้เด็กๆได้เล่นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูส่งลิงก์ไปให้เด็กๆเนี่ยสองลิงก์นะคะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ YouTube นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยคลิกเข้าไปดูนะวิธีการเล่นนะคะ อีกลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์สำหรับเล่นเกมนะคะ ลิงก์ Word Wall นะคะสำหรับเล่นเกมนักเรียนกดลิงก์ปุ๊บนะคะ เล่นเกมจะเข้ามาสู่หน้านี้ หน้าแบบหน้าเดียวกับคุณครูเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเด็กๆนะคะ พิมพ์ชื่อจริงเหมือนเดิมเลยนะคะ ชื่อจริงของนักเรียนชื่ออะไรใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยชั้นนะคะ ชั้นอนุบาลอะไร อนุบาลสามหรืออนุบาลหนึ่งนะคะ อ่า อนุบาลหนึ่งเรียนก็ใส่อนุบาลหนึ่งนะคะทับนะคะ ทับด้วยห้องนะคะ เด็กๆอยู่ห้องอะไร ห้องหนึ่ง ห้องสอง ห้องสามนะคะ จากนั้นนักเรียนก็กด เด็กๆกดคำว่าเริ่มค่ะ กดคำว่าเริ่มนะคะ สีฟ้า อ่า เป็นเกมจับคู่ภาพนะคะ เป็นเกมจับคู่ภาพ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จับคู่ภาพ อ่า ชอกระเชอนะคะรูปอะไรตรงกับเป็นชอกระเชอเด็กๆก็ลากเข้าไปใส่นะคะ ทอฐานเด็กๆดูรูปด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ลากไปวางแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้จนครบนะคะ ทำแบบนี้จนครบ อันนี้คุณครูใส่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เด็กๆต้องทำเองนะคะ คุณครูลองใส่ครบนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยกดส่งคำตอบโปรแกรมก็จะตรวจสอบนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยทำถูกกี่ข้อนะคะ ได้กี่คะแนน ระยะเวลาที่เด็กๆทำเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ